เป็นไงสิเอ๋ไปชิดเลยได้นน่นะมีโปรแกรมจะไปใช้ไหม่ได้สิเ่๋ไปใช่อไปได้อบได้หรือเปี่ยมึงยังไงมาหลักหน้ามึงนะฮะ เสี no Good. ่ะนั่นี่ดเรยนมาลักหนกูนะาหลักหน้าูนนะเสี่ยกูนี่โอเคกินไ้เสียเอ้ยกินเลยกูเป็นมาลองจังอจตายแล้วเสีย งูตาไดอกเสียวมึงกินล้าบได้มึงกินน้ำเปล่าเอไปลยนะะกูไปแม่กูจะให้กูินอนกูอยากนอนกูก็ไนอนไันโตง่ย